สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สาวไทยในสหรัฐ รวบรวมข้อมูล 9 วิธี เป็นพลเมืองอเมริกาแบบทางลัดแต่ถูกกฎหมาย กระแสในปัจจุบันนี้นะครับ ที่หลายคนต้องการจะไปอยู่ต่างประเทศมากขึ้น ไม่ว่าจะไปเพราะการเรียน การทำงาน หรือว่าต้องการไปใช้ชีวิตอยู่อย่างถาวร จนมีผู้คนมาแชร์ประสบการณ์กันอย่างมากมาย เช่นเดียวกับหญิงสาวคนนี้นะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้รวบรวมวิธีการย้ายไปอยู่สหรัฐอเมริกา แบบถูกกฎหมาย จนสามารถขอ citizen มาฝากสำหรับผู้คนที่สนใจ โดยรวบรวมไว้ทั้งหมด 9 วิธีด้วยกันนะครับ โดยมีข้อมูลดังต่อไปนี้ วิธีแรกนะครับ กรีนการ์ดลอตโต้ วิธีนี้จะใช้งบประมาณน้อยที่สุด เพราะว่าฟรี ทุกคนสามารถลงชื่อ แล้วลุ้นว่าจะได้กรีนการ์ดไหม ปกติแล้วจะเปิดให้ลงชื่อช่วงเดือนกันยายน ถึงตุลาคมของทุกปี ประกาศผลทางอีเมล ช่วงเดือนพฤษภาคมของปีถัดไป ถ้าโชคดีก็ได้กรีนการ์ดอยู่ยาวไปเลย แถมพามาได้ทั้งครอบครัว สามารถดูรายละเอียดได้ที่นี่เลยนะครับ https://dvprogram.state.gov วิธีที่ 2 นะครับ วีซ่าคู่หมั้น คู่สมรส วิธีนี้จะเรียกว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับ จะเรียกว่ายากก็ไม่ยาก เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะพบรักกันแบบใดก็แล้วแต่ ถ้าหากคุณสามารถทำให้แฟนของคุณที่เป็น citizen ตกลงปลงใจจดทะเบียนสมรสที่อเมริกากับคุณได้แล้ว คุณก็จะขอวีซ่า K มาที่อเมริกาได้ พอคุณจดทะเบียนเสร็จก็จะได้วีซ่าคู่สมรส CR เพื่อที่จะขอกรีนการ์ด 2 ปี หากว่าวีซ่าผ่าน หลังจากนั้นนะครับ ถ้าคุณยังครองรักกันอยู่ คุณก็สามารถขอให้เขาทำกรีนการ์ด 10 ปีให้คุณได้ ระหว่าง 10 ปีนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขอ citizen ไปเลย คนที่อยู่ในอเมริกาอย่างถูกกฎหมายเกิน 5 ปี จะขอ citizen ได้ แต่วิธีนี้ตอนขอวีซ่า คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคู่ของคุณรักกันจริง ไม่จกตา เพราะว่ามีการจดทะเบียนสมรสหลอกกันเยอะมาก และมันผิดกฎหมาย อย่าคิดว่าคุณแต่งหลอกๆกันไปแล้ว เขาจะไม่มาตรวจสอบนะ รัฐบาลมีสิทธิ์ตรวจสอบคู่ของคุณเมื่อไหร่ก็ได้ หากเขาพบว่าคู่ของคุณมีกลิ่นตุๆเหมือนไม่ได้รักกันจริง หมายศาลก็จะมาถึงบ้านเลยนะครับ หมายเหตุ ถ้าแต่งกับคนที่ถือกรีนการ์ดก็จะได้กรีนการ์ดด้วยกันไปเลยครับ ไม่ต้องผ่านวีซ่า K วิธีที่ 3 นะครับ วีซ่านักเรียน หากมีทุนทรัพย์ระดับหนึ่ง ก็สามารถขอวีซ่านักเรียนมาได้ ไม่ว่าจะมาเรียนภาษาระยะสั้น หรือเรียนปริญญา ซึ่งมันจะมีความแตกต่างตรงนี้นะครับ เรียนภาษาระยะสั้น จะไม่มีสิทธิ์เป็น citizen ได้ ถ้าหากคุณไม่ไปหา citizen แต่งงานให้ได้วีซ่าคู่สมรส แต่คุณก็สามารถต่อคอร์สได้เรื่อยๆ จนกว่าโรงเรียนจะไม่รับคุณแล้ว หรือว่าเงินหมดนั่นเองล่ะครับ เรียนปริญญา การสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาใดๆ พอคุณเรียนจบแล้ว คุณจะได้ OPT คือสามารถหางานทำในอเมริกาได้ตามสายงานที่คุณจบได้ 1 ปี หรือถ้าสายอาชีพของคุณเป็นที่ต้องการในอเมริกา คือพวกที่เรียนด้าน Science Technology Engineering Mathematics คุณจะได้ STEM ต่ออีก 2 ปี เป็นหางานได้ 3 ปี ณ จุดนี้ถ้าคุณได้ทำงานในบริษัทที่เขาสามารถออกวีซ่าทำงานให้คุณได้ คุณก็มีหวังที่จะได้กรีนการ์ดอยู่อเมริกายาวๆ แต่ค่าเรียนปริญญาที่อเมริกาเริ่มต้นก็หลักล้าน หรือถ้าคุณมีความสามารถมหาวิทยาลัยในอเมริกาเองก็มีทุนเรียนฟรีสำหรับนักเรียนต่างชาติเรื่อยๆ อันนี้ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเองนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าก็มาวีซ่านักเรียน แล้วหางานทำในอเมริกา ได้เงินก็มาต่อคอร์สวนไป เอาจริงๆ คนทำแบบนี้ก็เยอะนะครับ แต่ว่ามันผิดกฎหมาย วีซ่านักเรียนแบบต่อคอร์สไม่สามารถทำงานได้ในอเมริกา เพราะงั้นคุณก็จะหาได้แต่งานผิดกฎหมายที่ค่าแรงถูกๆ ถูกกว่าค่าแรงขั้นต่ำ เสี่ยงโดนจับ แล้วชีวิตก็จะวนไปแบบนั้น จนกว่าคุณจะหาทางถือวีซ่าอื่นได้ แต่ถ้ามาเรียนปริญญาจะสามารถทำงานในมหาวิทยาลัยได้ เช่นผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นต้น วิธีที่ 4 วีซ่าทำงาน H1B หากคุณสามารถสมัครงานใดๆในอเมริกาได้ คุณก็จะได้วีซ่า H1B อันนี้อธิบายง่าย แต่ในความเป็นจริงก็ยาก คือคุณต้องมีความสามารถจริงๆ ในระดับที่สู้กับคนจีน คนอินเดียได้ เพราะการหางานในอเมริกามันแข่งขันสูงมาก วีซ่า H1B ขึ้นอยู่กับบริษัท เขาสามารถต่อให้คุณได้เรื่อยๆ ตราบที่ยังจ้างงานคุณอยู่ และวีซ่านี้สามารถเอาไปสมัครกรีนการ์ดได้ วิธีที่ 5 นะครับ วีซ่าทำงานในเครือ อันนี้ก็เหมือนวีซ่าทำงาน แต่เริ่มต้นต่างกัน คือถ้าคุณทำงานในบริษัทในเครือของอเมริกา แต่สาขาที่ไทย และความสามารถของคุณเด่นมากๆ จนสาขาใหญ่เขาต้องการตัวคุณมาอยู่ที่อเมริกาเลย คุณก็จะได้วีซ่านี้ และสามารถขอกรีนการ์ดได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น คุณทำงานในบริษัท Google สาขาประเทศไทย แล้วคุณเก่งจน Google ที่อเมริกาเขาต้องการคุณ เขาก็จะออกวีซ่านี้เชิญคุณมา วิธีที่ 6 นะครับ คือวีซ่านักลงทุน เป็นวีซ่าสำหรับคนที่มีฐานะ เพราะต้องเอาเงินมาลงทุนเปิดธุรกิจที่อเมริกา จำนวนเงินเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับธุรกิจ ก่อนหน้านี้นะครับ ขั้นต่ำที่ต้องเตรียมไว้คือ 100,000 ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 3 ล้านบาท แต่ล่าสุดนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ 250,000 ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 7.5 ล้านบาท หรือลงทุนในธุรกิจอื่นๆ ให้ได้ถึง 1.8 ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 54 ล้านบาท หรือว่าลงทุนในบริษัทที่รัฐบาลกำหนด 900,000 ดอลลาร์ หรือว่าราวๆ 27 ล้านบาท วิธีที่ 7 นะครับ วีซ่าแรงงานของนักลงทุน อันนี้นะครับจะคล้ายกับข้อที่ 6 คือเวลานักลงทุนมาเปิดธุรกิจในอเมริกา สามารถพาแรงงานมาได้จำนวนหนึ่ง ซึ่งข้อจำกัดก็คือต้องเป็นสัญชาติเดียวกันกับนักลงทุน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักลงทุนมาเปิดร้านอาหารไทย แล้วก็ให้วีซ่า E แก่เชฟไทย เพื่อให้มาทำงานที่อเมริกาได้ ซึ่งวีซ่านี้นะครับ ไม่ได้ยึดติดกับร้านนะครับ ถ้าเจ้านายคุณไม่โอเค คุณก็สามารถหาเจ้านายใหม่ได้เช่นกัน ในขณะเดียวกันก็เป็นวีซ่าที่โดนหลอกได้ง่ายมากๆ ใครมายื่นข้อเสนอทำนองนี้ให้ ก็ตรวจเอกสารดีๆนะครับ ก่อนตอบตกลง หมายเหตุ วีซ่านี้ต้องต่อทุกๆ 5 ปีนะครับ ไม่สามารถขอกรีนการ์ดได้ แต่ก็สามารถใช้วิธีแต่งงานกับ citizen หางานใหม่ที่บริษัทออกกรีนการ์ดให้ หรือว่าขอวีซ่า EB วิธีที่ 8 วีซ่าผู้เชี่ยวชาญ อันนี้คือต้องเก่งและมีความสามารถจริงๆ ชนิดที่ว่ามีงานวิจัยระดับโลก มีงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ เป็นอันดับต้นๆของประเทศในสาขาที่คุณทำงานอยู่ หรือเป็นคนที่ระดับโลกแย่งตัว เป็นนักกีฬาก็คือต้องระดับเหรียญทองโอลิมปิก เป็นนักวิทยาศาสตร์ ก็ต้องระดับได้รางวัลโนเบล แล้วคุณก็จะมีสิทธิ์ขอวีซ่านี้ได้ วิธีที่ 9 วีซ่าผู้ติดตามต่างๆ หรือคือสามีภรรยาได้วีซ่าใดๆข้างบน แล้วเราจะมาอยู่กับเขาด้วย เราก็จะได้วีซ่านี้ด้วย และต้องติดตามไปจนกว่าเราจะได้กรีนการ์ดเป็นของตัวเอง แต่เจ้าของโพสต์ก็ได้ระบุทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่า เธอมองว่าการมาอยู่อเมริกามันไม่ได้สวยงามไปซะทุกเรื่อง การจากบ้านมาแดนไกลมันมีปัญหาต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้กับทุกคน ทุกคนเจอปัญหาหมด อยู่ที่ว่าจะสู้กับปัญหาเหล่านั้นได้มากน้อยแค่ไหน ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Facebook ภาวรัตน์ มิม เวชดาพันธ์ อ่านถูกอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ